สวัสดีพบกับการต่อสู้อย่างชิงชังแต่ละตัวนี่ก็คือเก่งเหลือเกินที่จะส่งไปเป็นบริการแม่แล้วนะไม่ได้มีใครยอมใครบางครั้งฉันก็ไปร่วมตีกับมันนี่แหละมันไม่หยุดฉันก็ไม่หยุดบางครั้งฉันโดนแม่ด่าแต่แม่ไม่เคยด่ามันเลยมันจะหยุดก็ต่อเมื่อมันเหนื่อยและดูสภาพมันเหนื่อยมันมานอนนอนแบบสบายใจจริงๆสบายสุดๆโอ้ยคำแพงของฉันแต่ละตัวตัดมาที่ตอนเย็นเลยฉันก็พามันข้างกงนะและฉันก็จะเปิดอีกทีประมาณสามทุ่มครึ่งให้มันได้ออกมาเยี่ยวมาฉี่มากินแม้จะมีบางมุมที่เขารักกันแต่ก็มีบางมุมที่เขาเกลียดกันและตีกัน แม่ก็สอนฉันว่าเป็นพี่น้องก็ต้องรักกันไงฉันก็มาสอนแมวต่อว่าเป็นพี่น้องก็ต้องรักกันอย่าตีกันเหมือนพวกมันจะฟังนะพวกมันไม่ตีกันมาตีฉันแทนนี่แหละและเจ้าเสี่ยวอานี่ก็คือเก่งมากเลยนะสู้มาสู้กับส้มแล้วที่เป็นผู้หญิงแกร่งแห่งบ้านหลังนี้แล้วดูแม่เขามองโอ้ยมันเล่นไม่เลิกเลย และแกก็ดูมันมากัดมือฉันโอ้ยเจ็บนะเว้ย ฉันไม่ได้มีประสบการณ์เลี้ยงลูกแมวนะฉันรู้สึกว่าแมวฉันเก่งเกินกว่ามนุษย์มานะเก่งกว่าแม่มันอีก มันเปิดประตูบ้านได้มันขึ้นหลังคาได้บันไดบ้านมันก็ขึ้นเป็นใกล้ก็ไม่ได้กลัวนะปัจจุบันก็คืออาการเขาเริ่มดีขึ้นแผลเขาก็เริ่มสมานนะกินข้าวได้ทำอะไรได้ปกติมาก ไปก่อนนะทุกคนฉันจะไปนอนและฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า see you.